โอ้ยพอนะครับ โอ้โห โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมเอ่อ The นั่นไง กูลืมชื่อมีแล้วไง กูลืม <laughs> กูลืมชื่ออีกแล้วไง เกม The Goose Get Cut นะฮะ โอเค <laughs> ไม่ใช่หรอกฮะ เกม The The Groundskeeper นั่นแหละฮะ โอ้ไม่เป็นไรครับ เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะ เออ ผมมีอะไรอยากจะบอกครับ คือที่ผมต้องเปลี่ยนมาใช้ไมค์ตัวนี้นะฮะ
I, I never thought this would happen to me.
เอาเนื้อ เรื่องก่อนครับ เครื่องบินตกชัวร์ป่ะฮะ นั่นไงฮะ เครื่องบินตก ผมว่าเชื่อผมดิ เชื่อผม
Here I am, alone.
ผมแปลไม่ออกนะ <laughs> ไม่ต้องถามอะ
Find a way out of here.
Click to control ใช่ control ป่าวะ ไอ้เหี้ย ใช่ control ป่าวะ เรื่องภาษาอังกฤษอ่ะอังกฤษทุยอังกฤษอย่ามาคุยกับผมเลยนะฮะ ไม่รู้เรื่องเลยครับ ภาษาอังกฤษ โอ้ยมาถึง frame rate frame rate ตกเลยฮะ โอ้โห frame rate ลดทวบเลย โอ้โหเพราะมันอยู่ใกล้เครื่องบินหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองวิ่งออกไปก่อน นี่ฮะ พอเราพอเราเข้าไปเอ่ออยู่ใกล้เครื่องบินนี่ frame rate นี่ตกเลยฮะ ผมขอบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับ จากใจเลย อย่าซื้อไมค์ตั้งโต๊ะที่มันแบบคุณภาพแย่มาเล่นนะฮะ ผมใช้ไมค์โอ้โอ้กัดปากตัวเองเยี่ยม โอ้ยกัดปากตัวเอง อืมเจ็บ อืม เนี่ยฮะ ที่ผมต้องใช้ไม้ตั้งโต๊ะนี่นะครับ เพราะเอ้ยไม้ตั้งโต๊ะบ้าหรือไม้หูฟัง นี่นะครับ ที่ผมต้องใช้ไม้หูฟังตัวนี้นะครับ เพราะว่า ไม้ตั้งโต๊ะนะฮะ ผมจะให้ดูนะครับ แต่จะไม่บอกนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ นี่ฮะ เอาคุมไว้เพราะมันน่าอับอายมากครับ แม่งแบบมันซ่าแค่แบบมันได้ยินทุกอย่างได้ยินเสียงลมแม้กระทั่งเสียงพัดลมที่ผมเปิดอยู่ไกลๆแบบเปิดอยู่แบบหันไปทางอื่นแม่งได้ยินครับ มันจะดีเกินไปไหนครับไม่เป็นไรเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าเนี่ยครับ ก็ซื้อมาแก้ขัดก่อนครับไมค์หูฟัง <laughs> ให้ตายเถอะให้มันพอแคสได้ประมาณนั้นนะฮะ โอเคทำเฟลไปหลายรอบแล้วเพราะไอ้ไมค์ตัวนี้แหละครับไอ้ไมค์ตั้งโต๊ะนี่แหละฮะ โอเคครับ ท้องฟ้าสดใส สดใสที่ไหนมืดครึ้มเลยทีเดียว โอเคแล้วก็จะ หันไปไหนก็เจอแต่ต้นไม้ครับตอนนี้เรามาเต้น โอเค โอ้เจอแล้วครับ เลยแยกได้ไปสองทางนะฮะ เราเลือกทางที่มันไม่ชี้ก่อนครับ ทางที่มันไม่ชี้ มันจะนำพาไปไหนฮะ โห ให้ตายเถอะ โอ้โห เรามาอ่างน้ำครับ ไม่เป็นไร เรากลับไปดีกว่าฮะ เรากลับไปดีกว่า รู้สึกว่าทางนี้ มันจะไปไม่ได้ น่าจะไปทางที่เขาชี้อยู่แล้วแหละ โอเค เขาชี้ไปทางไหนแล้วเสียงไม่ไปอะโด นี่ฮะ ไปทางนี้ครับ โอเค โห รู้สึกว่าหันไปไหนจะเจอต้นไม้กับฝนนะฮะ <laughs> มา เราเจอ โอ้โห เจอบ้านแล้ว นี่ฮะ หาดมีทางเข้าไหมครับ เอาประตูก็อยู่นี่ แล้วผมจะเดิน <laughs> ผมจะเดินอ้อมทำไม โอ้ จะเดินอ้อมทำเพื่อ เออ ห้องนี้เปิดได้นะ ห้องนี้ ห้องนี้เรา อะ อะไรเนี่ย อ้าว มาถึงก็เจอกุญแจเลยครับ น่าจะเป็นกุญแจของห้องไหนฮะ เราไม่ทราบ ห้องนี้ก็ล็อก ตอนที่ผมเปิดมาเมื่อกี้นี้ รู้สึกว่าจะ โอ้โห มีทาง ไม่เอาแบบนี้นะ เจ้าของบ้านหรือเปล่าครับ <laughs> เจ้าของบ้านร้างหรือเปล่าครับเมื่อสักครู่นี้ โอ้โห ประตูมีล็อกไหมครับ ล็อกครับ ใช้กุญแจ กุญแจเปิดประตูไหน ล็อกฮะ ผมจะเปิดประตูไหนครับเนี่ย มันใช่กุญแจหรือเปล่า น่าจะใช่นะ มันทรงเหมือนกุญแจแต่ว่า <laughs> ทรงมันแบบทุเรศมาก โอเค เออ โอ้ย ใครกดเอฟเฟกต์ อืม จู่ๆก็เลย ตั้งนานไม่เลย นี่มาตอนพอแคสนี่เลยเลยนะ อ้าว อีกแล้ว อ้าว ห้องนี้ฮะ แล้วเราก็เดินไปหาสัก <laughs> เดินไปหาสัก อืม โอเค ห้องนี้ โอ้ เสียงดังแอด โอเคมา เจอสมุด เจออะไร มีกุญแจอยู่ในห้องนี้ป่ะฮะ
My name is Jeremy Klitsch. Today is November seventeenth, two thousand seven, and there are some strange things happening around here. My neighbor's groundkeeper has been wandering and yelling on my property late at night. I don't know why I'm even recording this. I guess he's just really starting to get to me.
อืมอืม อืม อืม
I've tried to talk with the stud once, but he always tells me they're out of time.
โอเคโอเค อืม รู้สึกว่า
I don't know what's going on here, but I don't like it.
อืม อืม รู้สึกว่า เขาจะ ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็อ่านผมก็อ่านไม่ออกอ่านไม่ออกทุยฟังไม่ออกผมฟังไม่รู้เรื่องครับผมบอกแล้วเรื่องอังกฤษนี่อย่ามา ไว้ใจผมได้ไง เออรู้สึกว่าเกมนี้คนไทยนี่ยังไม่มีแคสเลยนะฮะรู้สึกว่าจะเป็นผมคนแรกมั้งนะฮะ ประตูนี้มันก็ล็อกนะครับ เราต้องหากุญแจกุญแจอยู่ในห้องนั้นใช่หรือเปล่า โอ้ ในห้องนี้มันมีกุญแจไหมแม่แล้วกุญแจมาตกหล่นอะไร โอ้ย ทำไม เมื่อไม่มันเมื่อกี้กูรู้สึกว่ามันล็อกไม่ใช่เหรอ มันล็อกไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ เมื่อกี้แม่งล็อกไม่ใช่เหรอเฮียแล้วแม่งเปิด
He's at the door. I don't know what to do. I don't know what to do. Do. I don't know what to do.
ดู โอ้ย เสียงแม่งน่า กลัว
I don't know what to do!
I know what to do do do
This may be my last words. Whoever's listening to this, get out now!
Get out now ชิดเด้ ไอ้เหี้ยแล้วแม่งเมื่อกี้นี่แม่งเปิดประตู แม่งตามจริงมันล็อกนะท่านผู้ชมฮะ นึกภาพแล้วเห็นหน้าตัวเองแล้วมันดันหน้าหาดูกุญแจครับดูลูกทรงมันฮะ มันก็ใช้ได้เลยนะทำมาเหมือน ห้องอะไรเนี่ย เอ่อ น่าจะเป็นห้องห้องห้องผ่านด่านชัวร์เลยครับผมว่าห้องนี้ อ้าวแล้วก็เปิดทุกสามห้องเลยเนี่ยฮะ มันมีกุญแจไหมก็ไม่มีนี่ครับ เราเปิดครบทุกห้องแล้วเนี่ยฮะ อ๋อตอนนี้กูเดินวนไปไหนของกูนะอ่ะอ่ะเอาเอา <laughs> เดินวนอยู่สามสี่ห้อง เอากลับมาห้องเดิม เชดเด้ นี่ครับมีประตูตรงนี้ โอเคแหม่กว่าจะหาบันไดเจอนี่ หลายห้องเลยฮะ เออ ไปทางไหนกันดี ทางโอ้ทางนี้ล็อกครับเราต้องไปทางฝั่งนู้นฮะ เสียงเพลงนี้ตะแหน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 อืม เดี๋ยวเดี๋ยวนะขอดูตรงนี้ อ๋อรูปภาพไม่มีอะไรนะไม่มีกุญแจนะโอเค เมื่อกี้เราได้กุญแจมานี่มันเราเปิดห้องไหนหรือยังหรือยัง อ๋อโอเคเอ้าเสียงโทรศัพท์อีกอะ เราจะไปดูนะครับ บางทีอาจจะมีคนมากดกลิ่นออดหน้าบ้านกัน <laughs> บ้านมีออดเนี่ยเหรอ ถามจริงนะครับบ้านมีออดเนี่ยเหรอ บ้าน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 ป้า บ้านแหมสุดโทรมขนาดนี้มีออด ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โหเชี่ยเสียง เชี่ยเสียงแม่ง โอ้โหขนลุกเลยอะ ขนลุกเลยอะบอกตรงเลยอะ เสียงแม่งน่ากลัวจริงอะใครไม่ใช่ผมไม่รู้หรอกเอาจริงใครไม่ได้คนเล่นนี่ไม่รู้บอกเลย โอ้โหระเบิดแล้วน่ะ ไม่ไม่ไม่น่าใช่นะ <laughs> แหมระเบิดแหม ไม่แน่มันมีตัวอะไรอยู่หรือเปล่าวะ ไม่แน่มันอาจเป็นไปได้อ้าว โอ้ พระเจ้า โอ้โห เชเด้ ใครมาพังประตูเนี่ย เฮ้ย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 กูกดเปิดแล้วมันไม่เปิดใครมาดันไว้ นี่ครับครีโอ้โหได้แล้วฮะ ห้องน้ำ ไม่น่ามีอะไรนะฮะ เฮ้ยปั๊บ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 เอ้ย โอ้โหเราก็เปิดมาก็เจอเก้าอี้สองตัวซึ่งก็ไม่รู้ว่าเอาไว้ให้ท่านไหนนั่งนะฮะ เฮ้ย <coughs> ทางไหนวะเนี่ยฮะ ฮะ ทางไหนทางไหนวะ เดี๋ยวขอแป๊บนึง ในห้องน้ำ ในห้องน้ำมันมีอะไรบ้าง เข้าไปเมื่อกี้นี้รู้สึกว่าจะไม่มีนะฮะ รู้สึกเราก็ได้กุญแจมาครบแล้วมั้ง ไม่ครบหรอกครับกุญแจเพราะเราเอาไปเปิดห้องนั้นแล้ว นะครับ โอ้โห โอ้โห Get out ไล่ผมออกเหรอ Save you ให้ผมกลับ อะไรวะ ผมไม่เข้าใจ เชื่อได้แต่แต่สิ่งที่เข้าใจคือเราไม่ควรจะอยู่ในห้องนี้ต่อไปแล้วครับ เราควรจะกลับบ้าน แล้วมึงมาเลยล่าท้าผีคนเดียวเนี่ย โอ้มึงบ้าหรือว่าไอตัวละครเกมใครมีคน โอ้ยตกใจ เห็นกล่องตกใจหมดเลย โอเคนะครับ เราก็น่าจะครบ mission หมดแล้วนะฮะ ไม่รู้นะครับ ผมสุ่มสี่สุ่มห้าเดาไปนะฮะ มาเรามาลองดู ผมว่าน่าจะครบ น่าจะครบ mission มันแล้วแหละฮะ ดูจากสภาพแล้ว ใช่แล้วครับ ประตูตอนแรกมันไม่เปิด ผมเพิ่งมาสังเกตว่าประตูมันเปิด โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะไปแล้วนะฮะ ก็จะไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะ ผมว่าน่าจะครบ mission มาแล้วนะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า